วันนี้เนี่ยนะคะเราจะพูดคุยกับท่านแรกก่อนเลยนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสองนะคะ ท่านผอ.จรัญหวานคำนะคะ ที่วันนี้ท่านจะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับประเด็นของการเรียนออนไลน์ สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.คะเป็นเป็นยังไงบ้างคะขอถามเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าการเรียนออนไลน์นี่ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ในส่วนของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสองนี่ก็
ค่ะ
มีโรงเรียนอยู่แปดสิบเจ็ดโรงเรียนนะครับ
ค่ะ
ก็ ตอนนี้ก็ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการที่ให้ปิดสถานศึกษาด้วยเหตุพิเศษ ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ทั้งแปดสิบเจ็ดโรงเรียน ก็ตอนนี้ทางโรงเรียนต่างๆนะครับ ก็ได้จัดการเรียนการสอนตามรูปแบบที่สพฐกำหนดนะครับ ซึ่งซึ่งมีทั้งออนไลน์นะครับ ในรูปแบบออนไลน์ก็มีในรูปแบบของ on air ในรูปแบบของ
ค่ะ
on demand ก็มีในรูปแบบของ on hand ก็มีซึ่งมีอยู่ สี่ห้า รูปแบบ ที่ที่สพฐกำหนดให้ทาง
อืม
อืม
เขตพื้นที่ทางโรงเรียนจัดการเรียนการสอนนะครับ แต่ว่าใน
ค่ะ
เขตระยองสองนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ก็คือการให้ใบงาน การให้ แบบฝึกนะครับ แล้วก็หนังสือเรียนต่างๆ เพื่อให้ ผู้ปกครองกับนักเรียน ซึ่ง ในพื้นที่เนี่ย ทางอำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมาและอำเภอวังจันทร์เนี่ย บางพื้นที่มีปัญหาเรื่องของคลื่นสัญญาณ อินเทอร์เน็ตนะครับ
อ๋อใช่เลยค่ะ
ก็เลยก็เลยจำเป็นที่ถ้าเราจะใช้ออนไลน์อย่างที่เราทราบกันนั้น ก็จะมีส่วนหนึ่งที่สามารถเรียนได้
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็จะให้ทางโรงเรียนเนี่ยเป็นผู้ท่านผู้บริหารโรงเรียนกับคณะครูนะครับ เป็นผู้พิจารณาว่าในรูปแบบไหนที่เหมาะกับบริบทของโรงเรียนพื้นที่นั้น นะครับ อย่างเขาชะเมานี่ค่อนข้างจะ ใช้ออนไลน์ไม่ค่อยได้ผลครับ จะใช้รูปแบบ on hand ก็คือใช้ใบงาน นะครับ แล้วก็หนังสือเรียนแบบฝึกต่างๆ
ค่ะผอค่ะผอคะแล้วนอกจากเรื่องราวของสัญญาณนะคะคือในเรื่องของการเรียนออนไลน์เนี่ยมีผลกระทบต่อการเรียนของนักเรียนคือมากน้อยขนาดไหนคะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะว่าในจังหวัดระยองเองนะคะก็มีทั้งพื้นที่ที่อยู่ในเมืองแล้วก็พื้นที่ที่ห่างไกลอะค่ะผลกระทบออกมานี่มีมากน้อยขนาดไหนคะพอจะมีเป็นตัวเลขได้ไหมคะ
ก็ถ้าเป็นคิดประมาณเป็นตัวเลขนะครับ ถ้าเป็นออนไลน์นี่ก็คงจะ
ค่ะ
ประมาณห้าสิบห้าสิบนะเพราะว่า เพราะว่าในพื้นที่ห่างไกลอย่างวังจันทร์อย่าง เขาชะเมาเนี่ยครับ มันมันถ้าเป็นออนไลน์จะเหมาะสำหรับเด็กนักเรียนระดับที่โตขึ้นนะครับถ้าเด็กระดับประถมระดับอนุบาลนี้
ค่ะ
มันจะมีปัญหาเรื่องผู้ปกครองนี่ บางทีใช้ใช้โทรศัพท์ สมาร์ทโฟนนี่มีเครื่องเดียวทั้งบ้าน เมื่อผู้ปกครองไปทำงานก็จะ ไม่มีโทรศัพท์ที่จะเรียนตรงนี้ นะครับออนไลน์ก็คือการเรียนผ่าน ผ่าน ผ่านในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน นะครับ เพราะนั้นก็ถือว่า ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณห้าสิบห้าสิบครับ
ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้แสดงว่าในส่วนของเด็กโตตอนนี้ก็คือให้เรียนในแบบออนไลน์ใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับออนไลน์ on air ก็คือเรียนผ่าน ดี แอล ที วี ถ้าเป็นเด็กโตนะครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วเด็กเล็กล่ะคะ
ที่ ปกครองมีความพร้อม
แล้วในสำหรับเด็กเล็ก
ถ้าเป็นเด็ก
ค่ะ
เด็กเล็กนี่ส่วนใหญ่จะเป็น เอ่อเป็นแบบ on hand ก็คือให้ใบงาน นะครับแล้วก็ให้ แบบฝึกนะครับที่ให้ผู้ปกครองกับคุณครู อาจจะใช้ใช้การสื่อสารทางทางไลน์ทางอะไรเครือข่ายของผู้ปกครองกับคุณครูในแต่ละชั้นนะครับ
ค่ะอืม
อืม
ก็คือมีความแตกต่างกัน
ผู้ปกครองก็จะมารับเอาใบงานในสัปดาห์ละครั้งแต่ละโรงเรียนกำหนดนะครับบางส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอามาส่งใบงาน แล้วก็มารับใบงานใหม่ นะครับ
ท่านคะแล้วในเรื่องระบบระบบแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็ ไป
คือเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าเด็กเนี่ยเรียนจริงๆได้ความรู้จริงๆ คือเรามีอะไรเป็นตัวชี้วัดไหมคะท่าน
คุณครูก็จะเป็นคนประเมินครับว่าจากการให้ใบงานจากการตรวจใบงานนี้
ค่ะ
นักเรียนมีมีมีพัฒนาการมีการมีความรู้มีความเข้าใจมากขึ้นไหมก็จากดูจากใบงานที่เขานำมาส่งแล้วก็จะเสนอทางผู้ปกครองให้ช่วยดูกำกับด้วยนะครับ
อ๋อ อืมอ๋อ ก็จะทดสอบจากทางใบงานก็คือจะเหมือนกับตอนที่เราเรียนในห้องเรียนปกติใช่ไหมคะว่ามีการวัดผลสัมฤทธิ์หลังจากการเรียนแต่เพียงแค่เป็นการวัดในอีกรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างกันไปนะคะแล้วผออยากจะมีอะไรฝากถึงผู้ปกครองและก็นักเรียนในการเรียนออนไลน์บ้างคะ
ใช่ ก็คงจะในช่วงนี้ก็ต้อง เป็นกำลังใจให้ทางผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนและคุณครูนะครับที่ในช่วงที่การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้กำลังระบาดโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดระยองของเราก็ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่ง การที่จะเอานักเรียนมาที่โรงเรียนก็คงจะเป็นเรื่องที่ลำบากใจนะครับคุณครูก็ก็กลัวนักเรียนก็กลัวผู้ปกครองก็กลัวเพราะนั้น
อืม
ในช่วงนี้ก็คงจะต้องสื่อสารกันทางทางอิเล็กทรอนิกส์ทางไลน์ทางเฟซทาง โทรศัพท์นะครับที่ใช้
อืม
ค่ะ
สื่อสารกันก็ฝาก ท่านผู้ปกครองนะครับกับคุณครูสื่อสารกันในแต่ละระดับชั้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่คุณครูก็จะมีกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองในแต่ละระดับชั้นนะครับเขาก็จะสื่อสารกันแล้วก็ถ้ามีปัญหาในเรื่องการเรียนก็สามารถที่จะ
ค่ะ
สื่อสารกันทางไลน์ทางโทรศัพท์
อ๋อตอนนี้เราก็ติดต่อออนไลน์กันไปก่อนนะคะท่าน
แล้วก็ ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทางท่านผู้บริหารและคุณครูแล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกคนครับว่าการโรงเรียนปิดนะครับนักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนแต่การเรียนรู้ไม่ได้หยุดครับ
อ๋อ
เพียงแต่เขาจะพัฒนาได้ตามศักยภาพของแต่ละคนครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ท่านนี้ขอสอบถามท่านคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะคะท่านคะวันนี้ขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะท่านผอ.
ครับครับ ครับ
จรัญหวานคำนะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็เป็นในเรื่องราวนะคะของการเรียนออนไลน์ระดับของประถมนั่นเองนะคะ
อ่าที่เราก็ได้รู้นะคะว่ามันก็จะมีหลายแบบออนไลน์ on air เนี่ยนะคะเขาก็จะแบ่งให้ตามความเหมาะสมของเด็กแต่ละช่วงวัยนะคะสำหรับการเรียนทีนี้ก็ผู้ปกครองก็สบายใจได้ไปนิดนึงแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนที่ทาง โรงเรียนเนี่ยเขาจัดให้กับเด็กๆเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวมีอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วงหน้าเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเอ่อ
อีก เดี๋ยวท่านต่อไปเลย
ใช่นะคะ
ท่านต่อไปเลยนะคะเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเรายังอยู่ในเรื่องของการเรียนออนไลน์กันอยู่เนี่ยนะคะโดยเราจะคุยกับท่านผอ.โรงเรียนวัดสารนาถธรรมารามนะคะซึ่งจะถามท่านเลยนะคะในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์ของเด็กนักเรียนในระดับชั้นโรงเรียนค่ะเป็นโรงเรียนชั้นประถม
ใช่ ใช่นะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ในอำเภอแกลงของทางจังหวัดระยองนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองซะทีเดียว แล้วทีนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าทางโรงเรียนวัดสารนาถธรรมารามนะคะ เด็กๆที่เรียนออนไลน์เนี่ยมีผลตอบรับยังไงบ้าง เพราะเมื่อสักครู่นี้นะคะ
นี่นะคะ คือท่านท่านท่านปกครองมีข้อสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาในช่องแสดงความคิดเห็นได้นะคะหรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาฝากความฝากคำถามกันก็ได้นะคะโดยตอนนี้เราอยู่ในสายแล้วนะคะกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสารนาถธรรมารามนะคะท่านผู้อำนวยการสาครเจริญการค่ะสวัสดีค่ะท่านผอ.
อืม ใช่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผอคะ จะสอบถามว่าความพร้อมของโรงเรียนวัดสารนาถธรรมารามอะค่ะ ในเรื่องของการจัดการสอนออนไลน์ในช่วงโควิด
ครับ
สิบเก้า นี้เป็นยังไงบ้างคะผอ
ครับเอ่อถือว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนวัดสารนาถธรรมารามนะครับ เมื่อครั้งระบาดรอบแรกเนี่ยเราก็ได้ อบรมบุคลากรไปแล้วนะครับ เรื่องของ
ค่ะ
Google Classroom โปรแกรม Zoom โปรแกรม Meet เนี่ย Google Meet พวกนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็การใช้แอปพลิเคชัน เกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ซึ่งครูเราก็มีศักยภาพพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
เรียกได้ว่ามีประสบการณ์มาจากครั้งแรกแล้วใช่ไหมคะท่าน
นะครับแต่ว่า จะ ใช่ครับ ใช่ครับ เราเราใช้ประสบการณ์ครั้งแรกมาพัฒนา ต่อต่อยอดนะครับ ใน
ค่ะ
ในครั้งที่สองเนี่ยครับนะฮะกับว่าบริบทของเรียนนั้น ผู้ปกครองอยู่ในเมืองนะฮะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือความสนใจในการ ใช้ ในเรื่องของไอทีนะครับในเรื่องของการจะเข้าถึงการศึกษาในยุคใหม่นะฮะมีมากขึ้นนะครับเพราะนั้น เอ่อเมื่อเราจัดการเรียนการสอนไปแล้วเนี่ยก็เลยเกิดความหลากหลายขึ้นครับใน ในการเรียนการสอนในช่วงโควิดครั้งที่สองเนี่ยครับนะอย่างการออนไลน์ก็มีนะครับการเรียนออนไลน์ก็มี on demand ก็มี ซึ่งเป็นการเรียนแบบแอปพลิเคชันหรือ on hand ซึ่งหนีไม่พ้นละครับเด็กเล็กๆต้องใช้แน่ครับ on hand ครับ
อืมค่ะแล้วทีนี้ในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยมันต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะมากมายหลากหลายเรามีการสำรวจความพร้อมของผู้ปกครองก่อนไหมคะว่ามีความพร้อมในการเรียนออนไลน์ไหมเนี่ยค่ะ
อ๋อ มีครับมีครับเพราะว่าเราเราใช้
ค่ะ
Google Form นะครับซึ่ง
ค่ะ
เราได้จัดส่งลงในเพจของโรงเรียนนะฮะลงในเว็บไซต์หรือ Facebook ของโรงเรียนเพื่อสำรวจความพร้อมของ ผู้ปกครองก่อนนะครับ
อืมแล้วแล้วในเรื่องของเด็ก
หลังจากนั้นนะครับ
ค่ะแล้วในเด็กที่เขามีฐานะยากจนอย่างเงี้ยคะหรือว่าผู้ปกครองไม่พร้อมมีอุปกรณ์ไม่ค่อยพร้อมจะจัดการยังไงอะคะให้เขาได้เรียนออนไลน์ในช่วงนี้ค่ะท่านผอ
จ๋า คือคือเป็นอย่างนี้นะครับเอ่อ
ค่ะ
แน่นอนแล้วครับถ้าไม่พร้อมจริงนี่เราก็ต้อง on hand นะฮะ on hand คือการโทรศัพท์ไปหามั่งการติดต่อ
ค่ะ
ประสานสัมพันธ์ยังไงจะให้ผู้ปกครองมารับรายงานให้ได้นะครับ อันนั้นเป็นภารกิจของเรียนแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของออนไลน์เนี่ยนะครับ
อืม
คุณครูที่สอนไปแล้วเนี่ยนะครับสมมุติว่าบ้านหนึ่งมีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยก็ สามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้ครับเพราะเราจะอัดคลิปวิดีโอไว้ เพื่อที่จะให้เด็กเปิดดูย้อนหลังได้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ก็ถือเป็นแก้การแก้ปัญหาในระดับหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ ผอ. คะ แล้วมีปัญหาอุปสรรคอะไรอื่นๆอีกไหมคะ ในเรื่องของการเรียนออนไลน์ของทางโรงเรียนวัดสารนาถธรรมารามอะค่ะ
สำหรับปัญหานะครับตอนนี้ที่เราสำรวจดูก็คือ เอ่อโทรศัพท์ โทรศัพท์ เอ่อมีกันเครื่องเดียวบ้างในในครอบครัวครับมีน้อย นะครับแล้วก็สัญญาณอินเทอร์เน็ตบางทีก็อยู่ห่างไกลนะครับไม่สามารถรับได้ นะครับเพราะว่ามันต้องใช้ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับที่จะต้องมาขับเคลื่อนตรงนี้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่เป็นไรครับเราก็ได้ประชาสัมพันธ์ใน เว็บไซต์หรือ Facebook ของเรียนนะครับรวมทั้ง ไลน์ แอปพลิเคชันของเรียนว่าของ ผู้ปกครองนะครับที่โรงเรียนได้สื่อสารกับผู้ปกครองในระดับชั้นเนี่ยครับว่า ถ้า โควิดหายเมื่อไหร่เปิดเรียนเมื่อไหร่ผู้ปกครองก็ นำเด็กมาเรียนแล้วก็ครูพร้อมที่จะสอนให้ครบกระบวนการ ตามตัวชี้วัดนะครับตามตามการวัดผลของ ตามที่เราได้กำหนดไว้นะครับเพราะนั้นเรื่องนี้ก็ขอให้สบายใจได้ครับขอให้ไว้ใจเรานะครับ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าท่านผอการันตีเลยใช่ไหมคะว่าเด็กจะได้รับความรู้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มที่แน่นอน
ครับผม ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราเราก็ไม่ไม่ ไม่ได้ทิ้งข้อมูลข่าวสารตรงไหนครับผมนั่งตรงนี้ก็พยายามติดตามข้อมูลข่าวสารของจังหวัดของสคบในระดับประเทศตลอดนะครับแล้วก็ดูแนวนโยบายของรัฐบาลว่าจะเดินเดินไปทิศทางไหนอะไรยังไงครับประกอบการ
อืม
ตัดสินใจ นะ
นี่
ค่ะ
ครับก็ขอให้ผู้ปกครองเชื่อมั่นนะครับทุกโรงเรียนนะครับตอนนี้ผู้บริหารทุกคนนะฮะนั่ง
นะคะ ค่ะ
โต๊ะทำงานกันตลอดทุกทุกโรงเรียนฮะไม่เคยไปไหนกันนะครับไม่เคยทิ้งงานนะเพื่อเราจะเฝ้าดู เหตุการณ์ตรงนี้แล้วก็เพื่อที่จะ support หรือว่าสนับสนุนการเรียนการสอนในระบบออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับของสารนาถเองตอนนี้เด็กก็เข้ามาเรียนกันเยอะนะครับในวิชาที่ครูเขาสอนนะฮะ
อืม อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งนักเรียนชั้นป
ค่ะ
ห้า ตอนนี้ห้าวิชาหลักเนี่ยเรียนกันหมดแล้วนะครับเรียนกันหมดแล้วนะครับ
อ๋อฟังอย่างนี้จากท่านผอ.ก็สบายใจนะคะว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนครบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็มีการจัดการเรียนการสอน
มีคณิตศาสตร์ ครับ
support ได้ดีอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะในช่วงนี้ขอขอบพระคุณท่านผอ.สาครเจริญกันเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้ข้อมูลผลตอบรับของทางโรงเรียนวัดสารนาถธรรมารามนะคะว่าการเรียนการสอนในช่วงประถมนี้เป็นยังไงบ้างขอบพระคุณท่านผอ.มากๆเลยนะคะ
ครับผมครับครับ ครับครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่